อันสายไฟนะเพิ่น
ถึง
พอสร้างเพิ่นเอาป้าไว้หั่นหนดมันคือต่ำโต๊ะก็ได้วันใดมันนั่ง
ต้นบ่ถึงนะ
เจอนี่ได้หอยนี่ได้ หอยตัวนี้ได้ป่ะโทมี่ เอานี่ออกก่อน ค่ะ จอเตี้ยเพิ่น <laughs> เอออะไรล่ะหันกะแล้วก็เอาเชือกผูกฮะ
และเอาไปที่ละมันจัง
จังบ่มันจังบ่ติงเนาะ
ลมมันจังบ่พัดเด้เกี่ยวกับกระดานได้จะมาถึงไงก็
แต่ลองดึงมึงดูฮะ ดึงสายไฟไปเสียบกระดานได้มึงดูฮะ
เก็บเด้อ
โอเคบัดนี้มาเสียบใส่กระดานไฟรถบัดนี้ หนึ่งสองสาม โอ้ พุ่งอยู่ โอเค ได้แล้ว เฮ้ย ตำแตงนะ
ตามอีกว่า
เอายังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
แล้วน้องมันตามให้กิน
เอาอยากโชว์สีมือเจ้าอ่ะ กินมานี่หาตำแตงมามีเจ้าตำแตงกินช้ามากินนี่ แล้วช่างไม่ได้มาว่าแถวนอกมานี่นะ
เจ้าเทเสาธง
ฮะ
เจ้าเทเสาธง
เทเสาทุ่ง โอ้ เลยยังไม่ได้มาซ้ำ เนาะอ่ะ พอดีตามตำแตงหอยพี่น้องเอ้ย ทางสร้างก็ยังบ่มาคือเก่าเนาะ โดยอ่ะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสู่สู่สุคนอีกเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านของน้องแต๋วเนาะ คิดว่าสร้างมาแหละบ่ได้เข้ามาสองมื้อเนาะ ก็ ยังคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยยังเดือ ตรงนี้แหละทางสร้างเพิ่นก็เด้งมือเฮ็ดอยู่อันโรงเรียน เพิ่นสิถ่าสะดองลงทำโรงเรียนเพิ่นบ่จักเนาะหลังเพิ่นละ กายเพิ่นเฮ็ดตัวโรงเรียน ทางพุ่นก็เป็นเวียกรวมทางพี่เวียกส่วนโตให้พี่น้องเอ้ย สิปะพุ่นก็ เลยบ่ได้ปะเนาะ เพิ่มเติมกับบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงพ่อพี่น้องเอ้ย คือเก่าเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC เพิ่นก็ว่าอยากให้ทาง สบุญไปตามสร้างให้มาเฮ็ดบ้านน้องแต๋วก่อนเพิ่นว่าเพราะว่าทางน้องแต๋วอยู่กับลูกสองคนมันก็อันตรายเนาะ ก็เลยว่า เพิ่นก็เวียกโซนโตแล้วก็ เวียกรวม ให้เพิ่นแวงให้เพิ่นเอาตัวชนตัวนั้นให้มันจบก่อนเนาะ นี่มาเฮ็ดอยู่พี่มันแล้วเรียบร้อย ก็อยากเฮาสิเอาแต่ใจเฮาก็เป็นไปบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบอกเพิ่นแล้วเพิ่นบ่มาให้เฮาก็คือเก่าเนาะ เวียกเพิ่นในบ้านบัดมีสร้าง ทีมเดียวพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าขาดเพิ่นก็ งานที่ว่าหลักๆบัดบ่มาเพิ่นก็คือสิมาบ่ได้เนาะ โดย ก่อนอื่นก็ขอกระบุญขอบคุณป้าลุงหั้นแหละที่เป็นห่วงน้องแต๋วเพิ่น คือไผๆก็คือสิฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่กับลูกเนาะ นั่นลูกแก้วนี่ต้องได้เช็ดใหม่นี่มันเสาเนาะ ก็ลูกแก้วมันแบบยังมัวๆอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่แจ้งบ่สว่าง มีแต่ปุก
กินแล้วก็
คุมไว้มีแต่ปูนนี่ ยาน้ำเดาประจักปูน อ๋อ อ่ะเนาะ
กินได้
บ่มีหยังคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านน้องแต๋วเนาะ คิดว่าสร้างเพิ่นมาทางเพิ่นก็ยังบ่ ได้ มาพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ ปกไว้ปูน จะเป็นปูนที่ว่าเตียงซื้อมาปูนเขียวตัวนั้นเนาะ ไปเช็คเบิ่งอยู่บ่แต๋วเอ้ยปูนนี่ ฮะ ไปเช็คยังอยู่บ่ โอ้หรือว่าบ่ได้เช็ค เฮียแล้วจัก อ้าโต
โมเด้อ
ยาดีไอ กินหมักหมู พร้อมด้วยหมักสม มะขามป้อม
บอกแกง
เนี่ย
ทำปั๊บ
ไปกัดกินนี่กินต่อ
ครับแต่ไม่เรื่องติดต่อเนาะมีใคร
<laughs> ไว้แปลงเขียวอยู่เราสิใช่เนาะ สบายดีลูกสบายดีทุจ้า
ว่า อืม
แหมไปตามลุงเลยลุงมามาก็ไปตาม
ว่า มากับไปบุญนั่งเข่าเนาะ
นั่งเขา
บ่
ฮะ
บัดเมื่อเพิ่นได้
ลุก
ลุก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 
สินำ
อืม
เมื่อนี่ไห้น้ำพแห้งเลยเนาะ
ลุก
เคยไห้เมื่อน้ำไผ่อยู่บ่
บ่
ลุก ลุกไปแล้วก็
เคย
อืม
ไห้จากเมื่อแต่น้ำลุง ไห้เอ้ยเรา
แล้วก็ การไปฟังว่า
เอาเนี่ยมาขับไปฟังไว้
ตัวยากเลยเอาไปฟังไว้ไม่ได้กิน
กินมังมูนี่แซ่บตอนกินนี่ไปกินยานอนกลางคืนผู้
ต้องกี่บานจ้ะ
เหนียวดุ
เหนียวดุ
เนี่ยรู้บ่ว่าดอนไอเป็นว่าเป็นไอด้วยเนาะ
ค่อยซื้อมามังมู
บ่เตียง
พอเตียง ซื้อมาวันนี้
เพิ่นมาแล้วบ่แม่
บ่แต่เมื่อวานแต่เมื่อคืน
โอ้หรือว่า
ว่าสิปาดให้ช่างเมื่อวานก็บ่มา มื้อนี้ก็บ่มา
ไปปาดกินซะ
เจ้า
กินซะ
เมาก็ย่ายันมันหวานเนาะ
โอ้รอว่าที่อันสิไว้ชูสร้างกิน
เอาหน่อยหนึงหน่อยหนึงอ่ะใส่หน่อยหนึงเอาป่ะ
แกงยังใส่นี่นะ
เอ้ ย
อม
ออมวาย
อมกระดูก
ออมกระดูกใส่ประกาศซ้อม
นี่เนี่ย
เนาะ หมักแตงโอ้ปวดโพหมักแตงอันนี้ กินบ่ทันไง
ตำเนาะ
แบ่งให้พี่น้องกินน้ำ
เลย
แตงนี่ตำแจว กลับซีด สิมาหับเอาเจ้าเมื่อน้ำได้แต๋วเอ้ยบัดนี้นะ
อะไรฮะ
ดีครับ
เจ้าหันดีบ่
บ่แล้วปะเฮือนบ่ได้ปะ
แม่เมื่อแจกของครับเมื่อว่าใช่
ฮะ
กระตูบบ่ได้
อ่าน
ปีหน้าก่อน
ปีหน้าก่อนโอ้ปีหน้ายังสิได้อันหักแพงคือเก่าอยู่บ่เฮ้ย
อืม จะมักเลย
สิมักเลยถามคำนี้มา
โอ้ยได้ไก่ครับ
คือเก่าแล้ว
ไปเมื่อแจกข้าวกองน้ำเอ้ย เอาบุญน้ำกัน
แล้ว
อันนี้หันเดี๋ยวยัดใส่เฮือนไว้อันนี้
เมื่อพอดียุ่งเลย จากที่เมื่อซอยเนี่ยยุ่งเลย
บ่สิยัดขึ้นมักตะลูดผู้มักจะได้เลอะผู้
หักเลยนะเนาะ
ยากคนนะบ่อยากปะเฮือนเนาะก็มา สวนน้องแตวเมื่อแจก ข้าวน้ำกัน ว่างกับเมื่อน้องเอ้ย มาดิน
เมื่อเล่นอะไรเมื่อ
มาดินเมื่อหัว เมื่อแต่ติดใจได้บ้านเอื้อยคนหลายคืออย่างนี้ ยันแต่เจ้าได้หลงทาง
อืม
สิเมื่อรักษาเจ้ากับพ่อแห้งอีกนะ ยันลงบัว <laughs> เอาอีนี้
ดงไงดีนะ
เฉพาะป้าเจ้าอยู่วัดน่ะเจ้าวนเวียนได้สามรอบมันตอนเพิ่นแห่บวชแห่บวชนั่นเอื้อยสิหาเจ้าบ่มือหันตอนนั้นกับพ่อแห้ง สิได้ผูกเจ้าอันน่ะใส่กับแอวอยู่ดอก เชือกมัดที่น้ำกันนั่นแหละ
แล้วก็ไปป้าไว้อยู่วัดนี่บัดที่เมื่อนี่หาทางออกบ่พอแล้ว
ให้เจ้ามือหาอันเจ้ามาหาอันเอื้อยอยู่เฮือนเด้อติ
อืม คนบ่เคยไปนะ
บ่เคยเลย
ขนาดสร้างแก้วเมื่อก่อนเราเคยเมื่อเรื่อยเนาะ
เราก็ยังลง
เราก็ยังลงน่ะ
แม่น
มันหลายแยก ในบ้านใหญ่บ้าน
มาเนี่ย กะปีนี้คือว่าปีที่ว่าร่วมทำบุญลายได้ปีนี้ลงทานเนาะลายเจ้าไว้พี่น้องที่ได้
นะ
หับผู้มานี่คือเพิ่นแจ้งไปทางลุงเนาะหลายเจ้าอยู่ได้
แม่น
เพราะว่าเป็นหยังคือฮู้ว่ามีหลายเจ้าเพราะว่าลุงนี่เราเป็น บ้านเฮาก็เอิ้นว่าเป็นศิริวัฒน์เนาะ
จีวันใหญ่
ถ้าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังบ่ต้องมี
อันนี้
บ่แต๋ว
อืม
ศิริวัฒน์นี่ไทยเพิ่นเอิ้นหยัง
ลืมแล้ว
FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่
อันนี้ก็
ที่เขาพาลุงไปบ้านทงเมื่อวานนี่หัน FC เพิ่นโทรอัน
แม่นไอ้
เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่แต่ข่อยลืม
แม่นหยังก็ว่าประธานยกบ่บ่แม่น
มัธยก
บ่แม่นเนาะ ฮะ
จาก
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
หรือว่าเป็นบ้านทางเอิ้นว่าเป็นศิริวัฒน์ใหญ่หรือว่าเกี่ยวกับวัดชุดกับเล่าหั้นนะแบบว่า
อืม
เวลาแต่งนู่นแต่งนี่หรือว่าครอบ เนาะ เป็นหมอสูตรหรือว่าแต่งกอกแต่งแก้กับชุดน้ำลุงใหญ่ ลุงน้องพิงนี่แหละไว้พี่น้องเอ้ย ก็เป็นมาครอบ
บุญจะเกิดบ่เกิดก็โยมเล่านี่นะ
แมน
เป็นบุญบั้งไฟบ่บุญใหญ่บุญหยังน่ะ
มีแต่ปีหน้าปีไหนลูกเต้าใหญ่ก็ยังเมื่อดิ่นกับเมื่อเนาะปีนี้ยอมได้แล้ววะ ประตูบ่ได้ ชื่อโส
ล็อกไว้เลย
ล็อกไว้มีโสแล้วแม่นบ่
บ่บ่ปลอดภัย
บ่ปลอดภัย
ปีนได้อยู่ มันปีนได้อยู่
โอ้ยเอาน้ำมาอืบเอา
อืม
<laughs> เอาน้ำเป็นคอกนะมีน้ำอยู่ตัดมาอืบรถเลย เขาบ่กล้าปีนดอก มียันปักขาเขา เอาบ่ได้เข้ามา ก็คิดว่าสร้างเพิ่นสิมาบ่นี่ก็บ่ได้มาคือเก่าเนาะแต่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดหยังก่อนอยู่โรงเรียนมาคือว่าแล้วล่ะ
เทชอทง
โอ้
เทเสาทุง
เทบอลนั่นตั้งธงกันน่ะวะ
แม่น
ตีนธงน่ะ
ก็นี่ก็คือ ต้องพอสร้างกับทีมงานเดียวเนาะ ชีปะขาดเล่ากับบ่ไล่อีกไปพี่น้องเอ้ย
ถ้าสิป้าทั้งนั้นมันแฮ่งเป็นเรียกรวมบัดเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านก็สิเว้าอีกแล้วบัด
แม่นอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แน่เนาะ
เราเป็น แม่น
เกี่ยวกับ เวียกบ้านเวียกเมืองกับชุดกับเราอีก ก็ มีแต่ว่าให้ FC เข้าใจเนาะ FC เพิ่นบอกให้เอ้ยไปตามสร้างมาให้น้องแตว จักสิตามจังไรเด้บัดนี้วะ
เนาะ
<laughs> เพิ่นคาเวียกอยู่
เพิ่นตามไปเพิ่นก็ค่าเบี้ย
แม่น ก็อยากให้มาเรื่องอยากให้มานี่ก็อยากให้มาแหล้ว
เพิ่นก็บ่มาก็
เป็นห่วงน้องแตว แต่จังไรมันก็
กินเลยพอเด้อ
ดิกเรียกบ่ไล่ ช่างกินเอากินเอาในสองคนน่ะนี่
บ่ได้ปากบ่ได้เว้าเลย
โอ้ หมงมู แต่ข่อยย่อหมงมูนี่
แค่หิวข้าว
อยู่เขา เน่ติดเขาลงแตวอ่ะ
ที่เขาไม่อยู่
บ่
ตำแตง
แล้วแฟนยังแล้ว
กินบ่
กินแล้วว่าหยอกซื่อ
กินแล้วเราอะว่าจริงว่าๆนะ กินแล้ว
ๆฟังเสียงแล้วนะติ
เจ้าว่าเจ้าจะเอาหยังให้เอื้อย วันที่ 1นะ มาทวงเลยเดี๋ยวยังบ่ฮอดแต่มาทวง เพราะว่าเอ้ย ฮอดมื้อนั้นก่อนสิมาทวง บิดบุญพอดี
ยังบ่ได้ไปหาอยู่
ยังบ่ทันไปหามาใส่ถุงไว้แล้วอะ หน่อไม้
โอ้หน่อไม้บ่มีดอกหน่อไม้หน่อไม้ก็เอานะอยากกินแกงหน่อไม้อยู่ตอนนี้
มีแต่หน่อไม้ส้มแล้ว
อืม
แต่ไม่สม จากมือเนาะมีเวลาแหละน้องแต๋วเนี่ยมีหน่อไม้ถุงแล้วแล้วเขาซื้อเครื่องแกงนะมาแกง
มีหรือเปล่า
ยอดมืออื้อมีแล้ว
อืม
เพราะเครื่องแกงนะมันก็มีครบเบิด มันมีหยัง
เพิ่นไปถุงแล้วเนาะ
ให้เป็นถุงเลย เป็นได้ผักหญ้าตอกตาหมักทั่วเป็นหลอกเป็นฟางนะบ่
ยังอยู่
ยังอยู่ ตอนนี้ก็ยังแบบว่า มีเสียงกระกอกแกกอยู่บ่
มีอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังเฮานอนดึก
มีแต่ระวังเอาแน่
เปิดไฟแจ้งที่ก็ยังสิยังมากกอกกแก๊กอยู่บ่
ความ
พวก ว่าง่ายๆพวกที่หมาเขาเปิดไฟมันก็มา
ปะตรงมีบางอันนี้ถึงบ่ว่าตรงมี
โอ้ เหรอ
อันสายไฟน่ะเพิ่น
ถึง
พอสร้างเพิ่นเอาป้าไว้หันรถมันคือต่ำ
อืม เพิ่นไปป้ามาบ่หรือว่าเจ้าอันเอาไปเอาลงงานบ่แม่นบ่
บ่ทางปลดออกไปหัน
อืม
อันนี้เอาพาดให้น้องหมองนี่นะ
เอามาไว้พี่หั่น
เฮ็ดรูปบ่ตรงมี คอยกันว่าสิถามน้องแตวอยู่บ่น้องแตวให้เอาไปไว้หม่องนั้นบ่วะ
อืม เนี่ยบันไดบ่มากา
โต๊ะก็ได้วันใดมันนั่ง
ต้นบ่ถึงนะ
เจอนี่ได้หอยนี่ได้ หอยตัวนี้ได้ป่ะโทมี่
ทำห้อยสูงอ่ะ
มันเรื่องเด็กอันน่ะถืออันหลอดไฟแตกเด้อ
ห้อยตัวผู้ ห้อยตัวนั้นเนาะทำห้อย อืมอืม
ยังวันนี้เจ้าสิให้อันใช่แบบไรใช่ป่ะนี่
ก็เสียกันได้
ไปบ่
โอ้ยหลอดไฟมันจะบ่แตกบ่
บ่เอาอยู่
บ่เกาะงาหรอกนี่ออกก่อน ค่ะ เดี๋ยวเขาสิเกี่ยวบ่ได้เนาะ
บ่เกี่ยวแล้ว
ไปบ้านนี้
เกี่ยวออกแล้วออกก็ได้แล้ว
เอาบ่ได้บ้านนี้
เอามา
อ๋อ
บ่ยาวเอา
ไอ้นะคอยว่าใส่ตัวนี้นะว่าตรงนี้จะง่อยโต๊ะหินนี่
ใช่ดิ
โดย
ใช่มันก็ตำ
เอามันสว่างพอดีมันโล่งพอดีเลย นี่มันบังงาไม้นี่ เนี่ยจะขึ้นรถค่ะ มันจะเหยียบอันดาหลอกไฟ
ตัวนี้บ่
แม่น
เอามาเอามา
ถึงบ่ เออ อืม อืมจอเตี้ยเพิ่น อืม มันจะให้รุดบ่บ่รุดได้เนาะ พวกหันแวงเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไฟนี่นะ
พอแต่ก็
มันเป็นแบบมันเป็น
มันคืองะแต่ว่าต้องมี อันหม่องมันนะกดมันนะ
มันอันนี้มันอันนี้มันรุดมันไหลอ่ะ
อืม เอออะไรล่ะหันกะแล้วก็เอาเชือกผูกฮะ
ได้เอาไปสิละมันจัง
จังบ่มันจังบ่ติงเนาะ
บ่ ลมมันลมมันจังบ่พัดเด้ ถ้าเอาย้อนน่ะลมมันพัด
หาเชือกมาแล้วแต้วหาเชือกให้อ้ายจะผูกด้วยค่ะ นี่ว่าเชือกมัดใส่กับอันนั้นค่ะ ดึงสายมาอีกมันยาน อืม เออจะมัดฮะน้อง อืม
ดึงสายข้างในอ่ะ แต่มันนั่น
ก็ไปเสียบใช้กระดานเลยได้หาลง
ดึงไม่เกี่ยวกับกระดานได้ก็มาถึงไงครับ
แต่ลองดึงมึงดูค่ะ ดึงสายไฟไปเสียบกระดานเลยมึงดูค่ะ ดูค่ะ ไป เออไม่บังเด้อ
ดึง
โอ้มันติดบังขอต่อ
ฮะ
ติดบังขอต่อ
ต่อใช้
ขอจะมองเจ้าต่อล่ะ
ต่อมันนั่นบ่มัน
นี่คือเอาว่าเบิ่งเงิน
เอาตัดออกเลยดิ
อืมเดี๋ยวมันมองกันได้สกอตนะมันติดกันกับมันนั่นพอดี เออ แล้วก่อนจะออกไปเบื้องนอกอ่ะ เบื้องนอกแต่อ๋ออันว่าให้สายมันตึงเด้อสายมันตึงนะเจ้าบอกว่าอาจจะว่าโอเค ความยังค่าโปนอยู่ อะไรวะ
ถึงแล้วบ่
เอา
โอ
<laughs> ข้องไม่เขียนน้องแตว
เดี๋ยวเก็บเด้อ
โอเคบัดนี้มาเสียบใส่กระดานไฟรถบัดนี้
ถึงแล้วบ่
ยังอยู่
ได้เลยนะ
ไปบ่แต๋ว โอเค
อ้าวมีบาท
เจ็บใส่กระดานโนดกลางคืนบาดนี่
ลองมึงเด้อ
ลองเด้อลองดู ไปเบิ่งก่อนอย่าเผาเด้อ หุ่มบ่หุ่มเฮียมจ้ะ
เนาะ
อ่ะเสียบด้วยฮะ
เด้อเด้อ
เลย หนึ่งสองสาม เออหุ่งอยู่ โอเค ไปแหละ อ่ะเนาะ เรียบร้อยบาดนี้ เดี๋ยวน้องลืมเอ้ยเห็นเมื่อไหร่เอ้ยก็ไปถามเจ้าว่า เจ้าอันให้เพิ่นไปหันบ่วะมันต่ำ
แม่นข้อยก็นึกว่าเพิ่นให้เอามาไว้นี่
มา
กี่เฮาไว้นี่เนาะแบบนี้เพิ่นสาบแล้วเพิ่นโบกแล้วเพิ่นก็ได้เอามาไว้หันให้
มันว่ามันนั่นเลยจัง เอามาไว้แล้วเนาะ
บาดนี้ กินหมู
กินกัน
ตามป้อมดีไอ อยากกินมะม่วงนะบ่มีบ่ม่วง
มิว
แหมมีของดีก็บ่บอกบาดดี
มึงมองแต่มื้อนั้นนั่นแล้วยังอยู่
ว้าทุนจะบ่เหี่ยวแล้วบ่
อ๋อมันบ่เหี่ยวเพิ่นหรือบ่
บ่เบิ่งดูหางไม่เหี่ยวเลยปะจ๊ะ ซักจะเอาหยังมาฝากน้องแต๋วให้พี่น้องเลย คนเดียว ว่าถ้าว่าคนเดียวแล้วสิใส่ก็
แม่น
ยังกะเที่ยวชื่อ
ยังก็เหี่ยวซื่อๆว่ะ แต่ว่าให้คนที่ว่าเฮาฮักแพงและแบ่งปันกันกิน
ให้อยู่ มื้อนั้นปลานิลตัวหนึ่งก็เป็นคนครึ่ง
และดีแล้วน้องเอ้ย เฮาแบ่งปันกันกินเนาะ
แม่น
เฮาบ่แดกน้ำใจวันเฮาบ่มีเพิ่นก็เอาให้เฮากิน กินตอนเฮาบ่มีหั้นแหละ ค่ะเนาะ ไปซั่นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนบ่เมื่อเนาะ
เมื่อบ่ได้
เมื่อบ่ได้
บ่กล้าปะกระตูก
อยากเมื่ออยู่บ่
อยากเมื่ออยู่
อ๋ออยากเมื่ออยู่แต่บ่กล้าป้าตุ หาจากใดก็เช็ดบุญเพื่อเด้อ
เลยอนุโมทนาบุญนำ
โอเค เนาะ โอ้ย ป้าท่านคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพ่อพี่น้องเลย ถ้าว่าสร้างเพิ่นมาเมื่อใดก็รอถ้าเบิ่งน้ำกันเพิ่นได้เนาะถ้าว่าบ่ได้เห็นทั้งซ่องสบุญก็เห็นทั้งซ่อง น้องๆเพิ่นมาถ่าย เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีหลายคนนี่ดอกเขามาหาทั้งน้องแต๋วเพิ่น ช่วงนี้ ก็ดีแหละคนเขามาหาดีกว่าบ่มีคนเขามาเงียบเหงา
เลย
คนหักแพงดีกว่าคนสั่งแน่เนาะแต๋วเนาะ โดยไป ครับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี